ตอนนี้ มีการคุมตัวไปครับ ผู้เป็นแม่ครับ
แม่ ไม่ช่วยสิงแก้วด้วยนะแม่
แม่
ไม่ช่วยสิงแก้วด้วย
มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นนะลูก
แม่
ทหารจับตัวสิงแก้วมาทำไม
ลูก คุณจะชาติ
มันเกิดอะไรขึ้นไหนบอกแม่สิ
ใจเย็นก่อน
แม่ฟังสิงแก้วนะแม่
ไปหามาเน่ากินก่อนไป
ระหว่างกลางทาง สิงแก้วกำลังจะไปสมัครเป็นทหาร
แม่
แต่ว่า สิงแก้วเจอกับใครก็ไม่รู้ เป็นผู้ชายกลุ่มหนึ่ง อยู่ดีๆเขาก็เอามีดเอาผ้าโพกหัวมาให้สิงแก้ว
แม่
สิงแก้วก็รับเอาไว้ และอยู่ๆทหารก็รุมจับตัวสิงแก้วเข้ามาในเมืองหลวง
ทหารจับตัว
ทุกคนต่างคิดว่าสิงแก้วเป็นคนร้ายที่รอบปลงพระชนม์กษัตริย์ชัยพร แต่ความจริงแล้วสิงแก้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม่ สิงแก้วก็ต้องมารับโทษตอนนี้ทหาร กำลังจับตัวสิงแก้วไปประหารชีวิตแล้วแม่
จริงเหรอลูก
แม่เชื่อสิงแก้วนะสิงแก้วไม่ได้ทำจริง
สิงแก้ว
สิงแก้วยังไม่อยากตาย
ใจเย็นๆนะลูกนะ ยังไงแม่ก็เชื่อ ว่าสิงแก้วลูกของแม่ไม่ได้เป็นคนที่คิดจะลอบปลงพระชนองค์พระมหากษัตริย์ ใจเย็นๆนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะไปคุยกับเขาให้นะลูก
แม่ช่วยสิงแก้วด้วย แม่ช่วยสิงแก้วด้วยนะแม่
แม่ไม่น่ามาเลย
ได้โปรดก่อนท่านเพชฌฆาต ฉันเองมีชื่อว่านวลจันทร์ เป็นแม่ของสิงแก้ว เมื่อสักครู่ฉันได้คุยกับลูกชายฉันแล้ว เขาบอกว่าเขา ไม่ได้เป็นคนที่คิดจะลอบปลงพระชนองค์พระมหากษัตริย์ เขาถูกใส่ร้าย ทุกคนต่างเข้าใจเขาผิด ถ้ายังไงแล้ว ฉันนวลจันทร์เป็นแม่ ฉันขอชีวิตของสิงแก้วได้ไหมจ๊ะ ถ้าหากว่ามันเกิดอะไรขึ้น ให้ฉันนวลจันทร์คนนี้เข้าไปกราบทูลต่อองค์พระมหากษัตริย์ก็ได้ แต่ฉันขอร้อง ปล่อยชีวิตลูกของฉันไปเถอะ ฉันยอมขอร้องนะ จะให้ฉันกราบฉันก็ยอมฉันขอร้องจริงๆนะจ๊ะ
แม่ แม่อย่าว่าสิงห์ทองนะ
สิงห์ทอง
แม่
สิงห์ทองเองล่ะลูก
แม่ แม่กลับไปรอที่บ้านก่อน แม่มาขวางทางแบบนี้ เดี๋ยวแม่จะมีความผิดติดตัวแม่ไปด้วยแม่กลับไปบ้านก่อนนะฉันขอร้องนะแม่
ไม่เอา
ฉันไหว้แล้วแม่
แม่ไม่กลับ สิงห์ทองทำไมสิงห์ทองไม่ช่วยน้องล่ะลูก
กลับไปบ้านก่อน
น้องบอกว่าน้องไม่ได้เป็นคนที่คิดจะฆ่าเจ้าน่ะลูกนะ ทำไมสิงห์ทองไม่ช่วยน้อง สิงห์ทองเป็นทหารไม่ใช่เหรอลูก แม่ขอร้องนะลูกนะ ปล่อยตัวน้องไปนะลูกน้องไม่ได้ทำนะลูกนะ
สิงแก้วมีความผิด ที่จะฆ่าเชียพร ทุกคนเห็นกันหมด สิงห์ทองเป็นเพียงทหารธรรมดา ผมทำตามคำสั่ง สิงห์ทองไม่สามารถช่วยสิงแก้วได้
ทำไมล่ะลูกช่วยน้องนะลูกนะแม่ขอร้องนะลูกนะช่วยน้องนะ
แม่ แม่กลับไปรอที่บ้านแล้วแม่ต้องฟังให้ดีนะ ไม่ว่าแม่จะด่าจะว่าจะฆ่าสิงห์ทองยังไง สิงห์ทองก็ช่วยสิงแก้วไม่ได้จริงๆแม่
ทำไม กูรู้แล้ว
แม่
ที่มึงไม่คิดจะช่วยมัน เพราะมึงเกลียดมันตั้งแต่แรกใช่ไหม มึงไม่เคยรักน้องมึงไม่เคยห่วงใยอะไรมันตั้งแต่แรกมึงอิจฉาและขยาน้องมาตลอด ทำไม
ไม่ใช่นะแม่
น้องมันไม่ผิด ใช่สิ มึงไม่เคยรักมันเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ถ้าในเมื่อมึงคิดจะฆ่าสิงแก้ว ชีวิตกูอีนวลจันทร์คนนี้มันก็คงไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว มึงฆ่ากูอีนวลจันทร์คนนี้ให้ตายไปแล้วสิงแก้วไปเลย
แม่ฟังให้ดีนะ
ไม่เป็นไรนะลูก
ผมสิงห์ทอง รักสิงแก้ว ไม่น้อยไปกว่าแม่เลยแม้แต่นิดเดียว แต่ที่ดูที่ด่าที่ผมว่ามัน เพราะไม่อยากให้มันกินเหล้า ก็ได้ เพื่อพิสูจน์ความจริงให้แม่ได้เห็น ผมสิงห์ทองจะปล่อยแก้วให้หนีไป
จริงเหรอลูก
จะยังไงสิงห์ทอง พนักงานขึ้นเสียง
พวกท่านกลับไปก่อน สำหรับเรื่องนี้
พยายามคุมตัว
เรารับผิดชอบเอง
เล็กอยู่ไหน
เราหวังว่าลูกผู้ชายอย่างท่าน คงจะรักษาคำพูด
เราสัญญา ขอบใจมาก
สิงแก้ว พี่เขายอมปล่อยตัวแล้วนะลูกนะ
สิงแก้ว
รีบไปเถอะลูก
รีบรีบหนีไปก่อนสำหรับเรื่องนี้พี่จะรับผิดชอบเอง
ไปพี่พรจันทร์
ไป ดูแลน้องด้วยนะไม่ต้องห่วงพี่
พี่ให้โอกาสฉันแต่ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะพี่
พี่เชื่อ
ฉันจะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง
แต่ตอนนี้หนีไปก่อน
ไปเถอะลูก
สิงแก้วสัญญาสิงแก้วจะหาดาวประดับบ่ามาให้พ่อกับแม่นะ
ไปเถอะลูกไม่ต้องห่วงแม่
หนีไปก่อนเร็วเดี๋ยวคนมาเห็น
ดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ
ไปสิ
ฝากพ่อกับแม่ด้วยนะพี่
อย่ากลับมานี่อีกนะ
ไปลูก
แม่ ส่วนแม่กลับไปบ้านนะ อย่ามาที่นี่อีกผมสิงห์ทองจะไปตายแทนน้องเอง
เดี๋ยวลูก สิงห์ทอง แม่นวลจันทร์คนนี้จะไม่ยอมให้ลูกคนไหนต้องตายจากแม่ไปเด็ดขาดพาแม่เข้าไปในเมืองแม่ไปจะไปกราบทูลต่อองค์พระมหากษัตริย์ ให้ท่านได้รู้เรื่อง
แม่ องค์เชยพรไม่ได้เป็นคนสั่งฆ่าสิงแก้วไม่อย่าไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วย
องค์ชัยพรไม่ได้เป็นคนสั่งแล้วใครเป็นคนสั่งล่ะบอกแม่มาแม่จะได้ไปคุยกับเขา
ให้กลับบ้านไปเถอะ บอกไม่ได้
โอ๊ย
พ่อผาเมืองเป็นคนสั่งฆ่าไอ้แก้ว
เฮ้ย มึงบอกทำไมเล่า
เอาละครับ
มึง แม่ แม่เดี๋ยว
ฟังได้เรื่องของผมแม่ ผมต้องเป็นผู้
ควาย ปากนี้ได้ใช่ไหม ถ้าเกิดครอบครัวแตกแยกกันนะกูจะกลับมาลอกฟันมึงทั้งปากเลยอย่าตามกูมานะไปด้วยไป แทงให้แตกเลย หนีไปนู่นไป
เอาละทานขึ้นเสียงครับดนตรีของโปรยปลายแล้ว
อ้า วเฮ้